จดเพราะผมอาศัยอยู่ชนบทและผมก็ไม่มีวันที่จะพูดปดเพราะผมไม่จดผมสดผมแรปไม่หมดไม่มีอะไรจะพูดปด เอ้ยก็บอกแล้ว
เพราะว่าผมชอบตด
เอ้ย
เอ๊ะอะตดแล้วก็พูดปด เอ๊ะพอจริงๆไม่ได้ตดเอ๊ะเอ๊ะ
Yeah แต่ผมขี้พร้อมตดเอ้ย โย yeah yeah yo พวกผมมาจากดินแดนแสนไกลพวกผมมาพร้อมกันพวกผมนำมาด้วยใจต้องบอกว่าพวกคุณไม่รู้จักไม่เป็นไรแต่หลังจากนี้พวกคุณจะรู้จักผมในนามซุปเปอร์ จัดมาจัดมาจัดมา เอย
สวัสดีครับคนดีที่รักวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับพี่
นะครับ
ก็อยากจะบอก ว่าไอ้นี่
เอ้ยเอย เอย โย เอย เบรกก็ใกล้จะจบและผมไม่มีอะไรจะพูดผมละมันราคาแพงและผมไม่ราคาถูกผมละมาไกลมาจากมหาสถูปเพราะผมไปไหว้พระไหว้รูปไหว้พระพุทธรูป เย่ผมน่ะแรปโคตรจะเฟี้ยว
พระพุทธรูปแล้ว
แรปของผมน่ะทำคุณเลี้ยว คนอย่างผมน่ะมันเฟี้ยวบอกอีกทีว่าผมอะ เฟี้ยว เอ้ย
เยี่ยวเยี่ยว
โย yeah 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 ก่อนนอนคืนนี้ปลดไปล็อกห้องลงกลอนไม่ต้องคิดอะไรมากบอกฝันดีแล้วก่อนนอนถ้าคุณจะนอนอยากให้โทรมาตอนที่คุณจะนอนและคุณจะนึกถึงพี่ดอนน่ะ
เอ้ย
เอ้ย เฮ้ยเราเขียนเราแรปสดกันมันมากเลยไปตอนนั้น
ใช่ ตอนนี้แก่ละคิดอะไรไม่ค่อยออก
จริง เริ่มไม่มีอะไรทำแล้ว โอ้ เอ้ย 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 เอ้ย
B
เอ้ย
B
yeah
C C C go to D O E F G
แล้วจะ twerk ทำไม
O H I J
เอ้ย
O K L M N O P Q R S T U V
I
V N W
yeah
and X Y Z
C
มาเจอกันกับพี่
yeah
บอกเลยคืนนี้ ปวดขี้
Yeah yeah
ก็ไปขี้ ลำไส้ดี โอ้โหพี่
ทำไมอ่ะ
ขี้เหม็นเหม็น
Yeah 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 yo raw beat รอบีดรอบีดรอบีดอ่าฮะ
รอนานไปรอนานไปมาแล้ว
เย่ มาแล้ว
let's go
ถึงพวกผมจะไม่ใช่เครื่องแต่ผมก็พร้อมซัดพวกผมมากันพร้อมกันและมากันแบบที่ไม่ต้องนัดถ้าพี่อยากจะเข้ามาอยากจะเข้ามาเรียกว่าที่รักพี่ต้องผ่านพี่ชายผมก่อนแล้วพี่ผมชื่อว่าพีนัทนะ เอ้ย เอ้ย
หน้ากูน่ากลัวมากเมื่อกี้
เอ้ยเอ้ย พวกผมมันมาเป็นแก๊งและผมก็ให้พร้อมกันทั้งใจถ้าใครที่จะมาข้ามศพก็ต้องหลอกเลยว่าต้อง ใช้กันไกลอ่ะ
เออทำไมวะ
เพราะว่า
จะได้ตัดใจจากเธอไง ไม่ไหวแล้ว โย
โย อ้าว yeah yeah เดบิวต์แรกบน stage Runaway Baby พวกผมน่ะเป็นเด็กน้อยและผมก็มาพร้อมกันกับพี่ดอนพี่เพลงไทยพี่ชาดาลีลีลี yeah
แล้วก็พี่พีนัทงี้
yeah เพราะพี่ผมเป็นคนใต้ พี่ผมแรงใต้ก็ได้ พี่ผมเรียนรู้ภาษาอย่างมากมายลองแรงใต้สักหนึ่งคำ up two three four five
สวัสดีครับพี่บ่าวสวัสดีครับ
เอ้ยโย
ไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลยโอเค เอ้ย โย ภาษาอังกฤษพี่ผมก็ได้โยยังสีเหลือง
Yellow
ยังมะม่วง
Mango
เอ้ย yeah
ถ้าเป็นน้องผมก็แรปได้อังกฤษนี่โคตรจะเก่ง มันนั้นโคตรจะเก่งถ้าพูดออกไปกี่คำมันก็ทำได้อ้าวยังเต้า
yeah ฮะ
ยังเต้า
เต้า
ยังเต้า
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 คืออะไร
ยังเต้า
พูดอะไร
ยังเต้า
ยังเต้า what
ยังเต้า
ฮะ
เต้าอังโลอังโล
อังโล
เอามีด
อีโต
คนรอ
ไทโอ
เอ้ยแล้ววนกลับมาได้ไงมหาชัยโอไอ้น้องมันไปไกลไปเล่นไฮโล
เฮ้ย
ตำรวจ
ฮัลโหลคุณตำรวจ
บริษ
คุณตำรวจครับคุณตำรวจครับมีเรื่องต้องบอก คุณตำรวจครับผมมีข่าวร้ายเหตุด่วนเหตุร้ายจะมาแจ้ง ว่ามารอฟังอยู่ คือเรื่องเป็นงี้ มีโจรขึ้นบ้าน มีโจรขึ้นบ้าน หัวขโมยขึ้นบ้าน ลงไปหน้าบ้านขโมยปลากระป๋องที่อยู่ในครัวที่บ้าน โจรคนนั้นชื่อพีนัท คุณจะทราบ เย่ขโมยไปแค่ปลากระป๋อง พี่ผมไม่เอา หยองหยอง
ฮะ
และกินหมูหยอง
อ๋อ แล้วก็ชอบนั่งจ่อง
พี่ อืม
แล้วก็ทำตัวอ๋อง
อืม
1 บวก 1เป็น2
เออ
ถ้า6 6เป็น12
อืม ซื้อของไม่ต่อรอง
โคตรเซลคูณ2อันนั้นเพิ่มราคาคูณ2พวกเราไม่ได้หยิ่งพยอง
แต่พวกเราหัวหยอง
อย่าทำหน้าหม่นหมอง เพราะมันจะไม่มีรอบที่สอง โอกาสครั้งนี้ไม่ใช่การทดลอง
อย่ามาพยอง
เอ้ยจบพอดีเลย
เราเริ่มไม่มีอะไรทำแล้วเราเริ่มมานั่งแรปสดให้คนฟังแล้ว
ไม่เราเริ่มมั่วละ ไม่มีสมองเอ้ยคำนี้ต้องใช้นะ
ไม่ทันแล้วพี่
ไม่พูดจริงๆกับมึงอะ
เอ้า
เอ้า
เอ Yeah, Ninja right here. พวกผมน่ะเป็นเด็กดีพวกผมมัน no smoking เพราะพวกผมเป็นนักร้องและพวกผมคือ vocal king ถ้าคุณอยากจะรู้จักอยากให้คุณลองและเข้ามาลองดีถ้าคุณอยากรู้จักผมและเดี๋ยวผมจะให้ลองยิงอ่ะ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบปากกระเป๋ายิงยาว ยิงยาวละปากกระเป๋ายิงฉุบถ้าไม่หยุดเดี๋ยวก็ฉุดฉุดมา
ชุดมาจุ๊บไง Yeah ผมจะให้คำพี่
โอเค
เอ้ถุงเท้า สามคำเนาะ ถุงเท้า คนดู สายไฟจัดไป let's go
ถ้าพูดถึงคนดูก็ต้องพูดถึงเช้าฮะถึง
เกือบจะโล
เอาไม่ วันนี้ออกไปเต้นผมก็ใส่ถุงเท้าผมเดินห้าวห้าวอยู่ที่กลางปากซอยมันก็มีนักเลงกลุ่มหนึ่งเข้ามามอง มองแล้วก็บอกว่าผมมันโคตรหยิ่งผยองผมเลยถามกลับไปว่าพวกเองเป็นใครพวกเองมาทำอะไรในถิ่นแห่งนี้ พอถามไปถามมา ก็เริ่มสนิทใจไม่รู้จะทำไงก็เลยชวนไป งานที่จะออกในวันใกล้
อ่าฮะ
กลุ่มนักเลงมันก็บอกกับผมครับว่าพี่จ๋าไม่ต้องรีบเดี๋ยวผมไม่กลับฮะ เดี๋ยวผมกลับพูดผิดแล้วก็ยอมรับตนเองว่าเป็นแฟนคลับ
เอ้ย
อะไรอีกคำ
เมื่อกี้พูดอะไรวะคนดูถุงเท้าสายไฟ
กูพูดแฟนคลับแฟนคลับกลุ่มนี้เขานะเป็นคนที่ติดตามพวกเรามานานและเขาประนามตนเองว่าเป็นคนด คนดูสายไฟ
เอาง่ายเลยดิ
<laughs> มาแล้ว
Bro, give me three words.
Little Casper.
โอ้ That's
Peter Fans and Light.
And lights. Light อ่ะ
And Light.
And light.
And แสงไฟอะ
Yeah.
And ไฟ
Ooh, hey, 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 hey.
And Light.
Yeah. Yeah. เริ่มจากศูนย์แล้วมาจนถึง100พวกผมถึงมีไม่มากแต่พวกผมก็มีน้อยพวกผมนำมาจากศูนย์และพวกผมมากันเกินร้อยผมมาเจอกับลิตเติ้ลแคสเปอร์หรือว่ากับผีน้อย
เอ๊ะ
ต่อมาก็เจอแฟนส์ เจอแฟนปีเตอร์แพนส์
อ่ะ
พีนัทแฟนแฟนฝากติดตามพี่ชายผมด้วยนะครับปีเตอร์แพน And the last one is แสงไฟ เป็นแสงนำทางในวันที่เราต้องการกำลังใจ พวกเราต้องเดินหน้าพวกเราต้องเดินไป พวกเราขอใช้ชื่อนี้แทนคำขอบคุณว่า The Light
And Light.
And Light.
อุ้ยแต่อันนี้มึง flow มากอะ
Flow, yeah ผม flow
ผมไม่โลอ่ะ
yeah
ผมโง่
Hey bro, give me three words, bro. I'm gonna flow, bro. Hey.
Frog.
Frog.
Yeah.
Uh-huh, yeah.
Duck.
Yeah, duck, yeah.
Yeah. Cap.
Cap, yeah.
Yeah.
Yeah, frog, duck, cap, uh-huh, frog, duck, cap, uh-huh.
A frog duck cap นะ a frog duck cop อ่ะ A frog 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 duck cap.
Yeah. Yo พวก
Frog duck cap. Frog duck cop อ่ะชอบกินฟับ A frog duck cock frog duck cap แล้วก็ผมไม่ชอบ cap ผมไม่ชอบโกหกผมก็เลยแยบแยบมา ผมก็แยบแยบมาเจอทุกคนเอ้ยผมเรียกแก๊ปแป๊บเดี๋ยวไปหา
Yeah. เอ้ยโฟลจัด
อะไรอ่ะใครยิงแอปเปิลใครยิงแอปเปิลอ้อยตาย
ไม่โดน
โดนหัวนินจา
อัลลี่กับไทออนด้วยจินินจา ผมเอาไทออนพี่เอาอัลลี่
โอเค
เอ้ย ใครก่อนพี่ก่อนไป
ผมมีน้องชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าไทโอตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะโตโต เขาไม่ชอบโมโห เขาเป็นคนใจเย็น เขาเป็นคนขี้เล่นและอ่อนน้อมและมีแฟนคลับชื่อว่าไทออน
ย yeah อ่าฮะ yeah oh yeah อือฮึ yeah Ninja right here ในช่วงวันแบบนี้งานผมเยอะจนจะ busy พวกผมงานเยอะจนจะ crazy แต่ขอบคุณมากกำลังใจอยู่ตรงนี้ขอบคุณอาลีขอบคุณทุกคนที่เป็นเด็กดี เป็นเด็กดี เป็นเด็กดีของเฮียดอน
เออ
นอนนะคะ คืนนี้ปิดไฟนอน
แต่ว่าความจริงแล้วผมเป็นน้องดอน น้องดอน
3 ขวบ 4 เดือน
มองกูทำเหี้ยอะไร
ผมมองผมไม่ได้เอาอะไร ผมแค่อยากมองหน้า แล้วผมก็อยากจะได้ใจอ่ะ
เออถ้าอยากได้ใจแล้วเขาให้ไหมล่ะ ถามไงอะ
โทษนะครับ คุณชื่ออะไร ไม่ทราบว่ามีแฟนหรือยัง และผมขอเบอร์หน่อยได้ไหม
เออ
ผมอยากทำความรู้จัก อยากจะเดินเข้าไปและอยากจะเข้าไปทัก สวัสดีครับ คุณน่ารักจังเลยครับ ไม่ทราบว่ามีแฟนแล้วยังคืนนี้ไปส่งกันได้ไหมครับ
เออ ไม่ได้
เสียใจ
เขาไม่รัก ฟันเหยินไหมแขวนหน้ากบด้วย สมองผมอยู่ตั้งแต่พอคักพักคัก
เวลาอยู่กับพวกเราอะถอดสมองทิ้งได้เลย
แฟบดักคอกอะฟรอกดักแคป
มันมี beat ให้ใช้เยอะมาก ใช่ in Thailand now midnight right now.
เอ้ย yo what up ผมมากับนินจาเอ้ย yo what's up ผมไม่อยากพรรณนาไม่อยากพูดมากเลยนะ เอ้ยแฟนคลับพี่ผมชื่อว่าโอนาเอ้ย
โอ้ yeah
และต่อจากนี้ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรมากแค่อยากบอก อยากบอกเอาไว้ว่าซูเปอร์ไทยก็อยากมีชื่อแฟนคลับนะ
Hey, hey, what up? Hey, hey. Yeah. รายการช่วงเอเชียรวมเด็กที่มีความฝัน ฝันว่าอยากจะเป็นศิลปินที่โด่งดังไปทั่วกันอ๋อและวันนี้ก็มาถึงในวันนั้นวันที่trainee 7คนก้าวไปสู่ศิลปินตามฝันอ่ะเรามาด้วยใจ เรามากันเติมไฟ พวกเรามากันเป็นร้อย พวกเรามาพร้อมกันไม่เหมือนใครอ่ะและในวันนี้พร้อมจะสร้างความแตกต่าง เรามากันในชื่อ Next Thai
and super
เอ้ยเอ้ย yo เฮ้ย ผม give you three word คือคำว่าซุปเปอร์ซุย โอเคมา
เอ้เอ้เอ้โยไม่มีอะไรจะพูด ไม่มีอะไรจะคุยไม่มีอะไรมากมายที่จะมาพูด อยากบอกเอาไว้ ซุปเปอร์ซู
โอ้สู้เฉย
เอ้าผิดคำเหรอ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
superthai check it out
เหนื่อยหน่อยนะที่ต้องอยู่กับพวกผมผมก็กินแจ่วและกินเจ้าแจ่วขม พวกผมชอบกิน
ผมเรากิน
ผักขม ผักขมอ่ะ
แล้วก็กินลาบขมลาบขมลาบขม ชอบกินชะอม
ชะอมด้วย
ชะอมที่อยู่ในไข่เจียวชะอม ชอบกินลูกอม จุ๊บปะจุ๊บอร่อยดี ขอจุ๊บทีได้ปะ
เอ้ยเว้ยเตะสายชาร์จ ที่รักเป็นไรไหมคะ เอ้ยเอ้ย
เรียกใครว่าที่รักคะ เรียกใครว่าที่รักเหรอคะ
คนดู
เรียกว่าที่รักนี่คิดดีแล้วใช่ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวเป็นที่รักให้
อ้าว โอ้ยตา
หิวก็กินข้าวอ่ะห้าวก็กิน
พี่หิวก็กินข้าวแต่ถ้าห้าวก็กิน
พี่อ้าว
หิวก็กินข้าวแต่ถ้าห้าวก็กิน พี่ถ้าน้องไม่ปิดไฟนอนพี่จะไปกินตับเดี๋ยวนี้เลย
What up, what up,
What up, what up
ยังไม่มาเอ้ย ยังไม่มาเอ้ย
มาค่ะ
พวกพี่ไม่ได้ดื่ม พวกพี่ไม่ได้เมา พวกพี่แค่มาทำให้น้องกระซบกระเซา
กระซบกระเซา
แปลว่าอะไรไม่รู้ แต่อยู่ๆก็ขึ้นมาในหัว ไอ้คนเจ้าจู
เอ้ยแล้วทำไมต้องทำเสียงสอง เพราะว่าหนูอยู่นางรอง ชอบจะกินข้าวขาหมูแถวนางรอง แต่ว่าน้องจะเป็นที่หนึ่งและน้องไม่ใช่ที่สอง
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
มินิคล้ายกัน
เอ้ย เอ้ย แต่พี่ผมย้อมหัวเขียวแต่พี่ผมไม่หลายใจถึงพี่ผมหัวสีฟ้าแต่พี่ผมก็ไม่สระผมไงเอ้ย
ถึงน้องผมมันจะเหยินแต่มันไม่เคยหลายใจ ก็มันไม่ดัดฟันไง มันเลยเหยินอย่างนี้ ไม่มีใครชอบไง ดื้อ เอาจริงถ้าแรปด่ากันมันจะ flow กว่านี้
จะ flow กว่านี้
แต่ก็ไม่เอาดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมันหนักหนาเกิน
มันจะหนักหนาเกิน เฮ้ยเอา beat น่ารักน่ารักมาไหม
นี่ไม่ใช่รายการแรปสดนี่คือแรปอิสดา
ดิสเลยอ้าวอยากให้ดิสเหรอ
ไม่เอาไม่อยากฆ่ากัน ไงผมว่าเดี๋ยวพี่นัทไปแล้วทุกคน
ไปไหนอะ
อยู่กับนินจาต่อนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมก็ลงแล้วแหละ
ขอไปเล่นเกม
เดี๋ยวผมลงแล้วแหละงั้นมาลงพร้อมกันเลยมาลงพร้อมกันเลย โอเคครับทุกคนครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
พวกเราขอลงก่อนนะครับบ๊ายบาย
ตรงกล้องปะวะ
ตรง
ตรงเนี้ย
ตรงนี้ มองบังกู
วันนี้ thank you guys for coming to my life and please don't go out. I didn't mean the live stream. I didn't mean my life.
You mean your life?
Yes.
No one need to steal in your life because it's full already.
The last rap แล้ว flow หน่อย ขอคิวคิว
โอ้ที่รักวันนี้เป็นไงบ้างครับ ตอนเย็นให้ไปรับกลับดีไหม ดีเปล่า แล้วไปกินข้าวก่อน
สวัสดีครับคุณแฟนวันนี้เหนื่อยมากไหมทำงานเป็นยังไงที่ทำงานโอเคหรือเปล่าอ่ะก็อยากจะรู้ว่าคุณอยู่ทางนั้นเป็นยังไงสบายดีไหมเหนื่อยใจหรือเปล่าก็อยากจะโทรหาก่อนนอนทุกคืนวันอยากโทรไปบอกฝันดีก่อนนอนแล้วกันอ่ะถึงแม้ว่าตัวเราจะไกลแต่ใจไม่ห่างกันถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลแต่ใจก็ผูกพัน
รักครั้งนี้ อยากให้ยืนยาว หาวไปพูดไปอย่างลอย หมายถึงใจที่ล่องลอย เพราะคิดถึง คนสวย คนสวย
ว่าไงครับเอ้ย เอ้ย เอ้ย
ก่อนนอนแล้วก็ไปดูหนังแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำแล้ว มาทำอะไร
มานอนกอดกันหอมแก้มให้หนึ่งฟอด ก่อนจะกอดกันแล้วบอกฝันดีแล้วก็หลับพร้อมกันตื่นเช้ามาก็ยังจะคนดีอยากจะบอกให้เธอได้รู้ว่าฉันไม่ใช่คน เจ้าชู้และอยากบอกให้ได้รู้อยากเปลี่ยน my friend ให้เป็น my boo อ่ะ อืมเอยอืม
แม่บูแล้วไงต่อ
เพราะเธอ คือคนที่ใจใฝ่หาเพราะเธอ คือคนที่ทำให้ฉันอยากลองรักเปิดใจลองเอาเข้าไปมองให้ลึกลึกลงไปลองมองเข้าไปในใจของฉัน
ฉันใฝ่ฝัน อยากจะพบเธอ ฉันละเมอถึงเธอทุกวัน ก่อนเข้านอนสวดมนต์ขอพรอยู่อย่างนี้ อยากพบเธอคนนี้อยู่ในฝัน
อยากไปปีนบ้านเธอแต่ก็ไม่อยากเป็นคนร้ายอยากอยู่กับเธอเป็นคนสุดท้ายถึงหน้าผม จะดูร้ายแต่ต้องบอกว่า
ผมไม่ใช่วายร้าย
เออ Yeah
ผมไม่ใช่วายร้ายแล้วจะโทษใครได้ no ไม่ Star gangster
แต่ผมชอบ my style gangster ไม่ต้องใจ
look at right ยังไม่ตายเลย
ไม่ตายมันก็ดีอยู่แล้ว โอเค โอเคเรียบร้อยงั้นวันนี้ประมาณนี้ Thank you for everything นะครับ for today and yeah if we like say something wrong or mistake we gonna say sorry and you can judge peanut only peanut not me okay
โอเค judge me but blame ninja โอเค
แล้วก็ถ้าวันนี้ผมพูดอะไรผิดไปก็ ขอโทษด้วยนะครับแต่ว่า
ผมไม่ผิดครับ
ผมขอโทษแหละแต่เรื่องอะไรผมต้องผิดอ่ะ
จะดีแล้ว
แล้วก็อยากจะบอก
เอาจริงๆนี่พูดมาทั้งหมดก็ ล้อเล่นล้อเล่นเอาจริงทุกคนแบบถ้าพวกผมพูดอะไรผิดพวกผมทำอะไรไม่ดีหรือว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หรือเล่นอะไรที่มากเกินไปสำหรับทุกคนก็ ครับ
ก็สู้ๆนะ
สู้ๆนะ
สู้ๆนะ
เป็นกำลังใจ
อีอี เหนื่อยไหมเหนื่อยใช่ไหมสู้ๆนะ
<laughs> เนี่ยต่อไป
เหนื่อยต่อไปอีอี พูดเล่นก็รักแหละพวกผมก็เป็นตัวเองนั่นแหละใช่
<laughs> ใช่ไหมแก
ใช่แหละโอเค
ไปดีกว่าเนาะ
นั่นแหละครับก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ที่มาดูไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเจอกันพรุ่งนี้มันก็วันมะรืนเนาะเพราะว่าแบบว่าผมอาจจะกลับมา อาจจะกลับมาเล่าให้ฟังว่าใน
ถ้ามาลืนนี่คือพื้นไม่เปียกใช่ไหมก็เลยมาลืน
อันนั้นมันไม่ลื่น
อ๋อ
โอเคนะครับ แล้วก็ yeah goodbye see you guys
แล้วถ้ากูดไม่บายอ่ะก็อดจับใช่ไหม
<laughs> คนที่ไหนเนี่ย
คนกรุงเทพอำเภอเมือง
อำเภอเมียง
อำเภอเมียง
โอเคหวังอาน
วานานโอยาซึมิ good night ฝันดีครับ
สวัสดีครับ
อืม